พูดถึงว่าบางคนได้ศึกษาศาสตร์ธรรมกับครูบาอาจารย์มานี่บางคนได้พระคาถา บางคนได้ญาณครู บางคนได้ทั้งญาณครูกับพระคาถานี่มันหมายความว่าไงครับ
บางคนก็ได้แต่คาถานั่นแหละ ได้คาถาได้แต่ตัวคาถาก็ได้แต่ตัวคาถานั่นแหละ
ครับ
บางคนก็ได้ตัวอันได้ญาณครู
ครับ
ได้ญาณครูแต่เพิ่นบ่ให้คาถามา
คำว่าญาณครูในมุมของพระอาจารย์นี่หมายถึงกระแสจิตเพิ่น มาถึงลูกศิษย์
แฮงครูนั่นล่ะแฮงครูญาณครูนั่นล่ะ
อ๋อ
เว้าง่ายๆว่าก็ญาณครูนั่นล่ะก็ตรงโตนั่นล่ะ
ครับ
ธรรมของครูนั่นล่ะแต่ว่าหั้นสวดออกมาเป็น ภาษาครูบ่ได้แต่ได้แต่บางคนก็ได้ทั้งญาณครูได้ทั้งคาถาของครู
อืม ครับ
ได้ทั้งอาถาของครู บางคนนี่ ได้ธรรมแต่สอนธรรมบ่ได้นะ
อืมครับ
บางคนได้ธรรมแต่สอนธรรมบ่ได้ ฮู้แต่เฉพาะเจ้าของ
ครับ
บางคนได้ธรรมแล้วอยากสอนธรรมฮะนี่
ครับ
บางคนบ่ได้ธรรมแต่ว่าสอนธรรมเอาเป็นตาหน่ายฮะนี่
อืม
ธรรมลมธรรมแล้ง
ครับ
นี่ล่ะธรรมใบ ลานใบกระดาษเพราะว่า
ครับ
มันต่างกันจังซี่ล่ะ
อืม ถ้าเปรียบเทียบระหว่างญาณครูแรงครูนี่กับพระคาถานี่ไอ้ตัวใดมันสำคัญกว่ากันครับในการเอามาอนุเคราะห์สงเคราะห์ญาติโยมครับ
มานำกัน
โอ้อ้าว
มานำกัน
อ้าวก็ในเมื่ออาจารย์บอกว่าบางคนได้พระคาถา บางคนได้พระคาถาแต่บ่ได้แรงครูบางคนได้แรงครูแต่บ่ได้พระคาถาเนี่ย
แม่นก็เพิ่นให้มาจั่งซั้น
ครับ
ถ้าว่าสำคัญกว่ากันติถ้าเพิ่นได้คาถามาคาถาของครูก็สำคัญถ้าเพิ่นได้น่ะ
อืม
ถ้าเพิ่นได้มาอันคาถาบ่ได้ได้แต่แรงครูมา ก็สำคัญคือกันคือบางเทื่อนี่อย่างเราสิสวดพระคาถานี่แม่นบ่
ครับ
ของญาติโยมนี่เอาพระคาถามา พระคาถามา เชิญพระคาถามาพระคาถาก็ดีของพระคาถานั่นล่ะ
ครับ
บัดนี้ถ้าเราบ่สวดพระคาถาเราไปแตะไปสัมผัสไปอธิษฐานอันนี้ก็แรงครูบัดนี้เราบ่ได้สวดคาถาเลยเดะ
ครับ
คือเจตนาเราใช้อันไหนแหม
อืม
ถ้าเราใช้คาถาพระคาถาก็สำคัญ
อืม
ถ้าเราตั้งจิตอธิษฐานไปแตะไปบายไปบีบไปนวด อธิษฐานเนี่ยโดยเราที่บ่ได้คาถาเราไปคลึงไปนวดไปตั้งอธิษฐานจิตไว้นี่แรงครูก็สำคัญเพราะต้องเชิญญาณครูเข้ามา
อ๋อ
มันขึ้นอยู่กับเจตนาเราสิใช้แต่ถ้าถามว่าสำคัญนี่ความสำคัญเนี่ยมันบ่ต่างกันจักแนวดอกถ้าเป็นของครูน่ะ
อืม อ๋อแต่มันอยู่ที่ว่าผู้ที่รับมานี่เพิ่นสิถนัดหรือว่าเพิ่นสิมีด้านใดมาหนุน
นะ อืม
ถ้าบางคนได้ทั้งแรงครูกับคาถาก็คือใช้ทั้งสองอย่าง
อืม อืม
อ๋อแต่ว่าบางท่านบ่ได้แรงครูก็ต้องเอาคาถา
อืม บางท่านบ่ได้อิหยังเลยนี่
อืม
ได้ฝึกตนฝึกตัวเอาก็ดีคือกันเดะ
ครับ
บ่แม่นว่าบ่ดีเดะ ฝึกจิตฝึกใจเอาฝึกสมาธิเจ้าของเอาก็ดีคือกันเดะ
อืม
อันถ้าส่วนมากสิเรียนคาถาอาคมหรือเรียนอาจารย์สอนหรือหยังนี่เพิ่นสิได้ส่วนมากเพิ่นสิได้หมดนั่นล่ะแรงครูน่ะ นะ
ครับ พระอาจารย์ยังที่พระอาจารย์ปลุกเสกพระยอดธงไห้อะครับมันเป็นภาษามคธโบราณนี่ อาจารย์เข้าใจความหมายบ่ครับที่เพิ่นสวดที่อาจารย์สวดอธิษฐานจิตลง ในวัตถุมงคลรุ่นยอดธงนี่38นาทีนี่ สวดแบบบ่มีติดขัดบ่ง่ายตามที่ผมฟังมานี่แบบสวดรวดเดียวโป๊ะเลย
ความเข้าใจความหมายบ่
ครับ
ถ้ารวบรวมหรือสรุปเลยนี่ เราสิเข้าใจ
โอ
ในจิตในใจ้เราอยู่
โอ้
ว่า คาถาบทนี้มันสิออกไปทางใด
อืม
มันสิออกไปแนวใด
ครับ
แต่สิให้แปลเป็นตัวเป็นตัว บ่รู้จัก
อืมโอ้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นภาษาเข้าใจทางจิตนี่
แม่นแม่นเพราะว่ามันเป็นคาถา
อืม
มันเป็นคาถามันสิรู้ในจิตเราเอง
อืม
มันสิรู้นะเพราะว่าคาถาขึ้นมาขึ้นมานี่มันสิรู้ในจิตเราเองว่าคาถาตัวนี้มันออกไปด้านใด เออแต่ว่าถ้าเราสิมาแปลเป็นตัวเป็นตัวคือแปลบาลีนี่
ครับ
เราบ่ได้เรียนบาลีแม่นบ่
อืมแล้วก็พระคาถานี่มันก็บ่มีในบาลีอยู่แล้วในบ่มีในตำราอยู่แล้ว
บ่มีพระคาถาบ่มีในบาลี
บ่มีในตำราเล่มใดอยู่แล้วครับ
แม่นๆพระคาถาสิบ่มีในบาลีหรือ บ่มีในอันบทรจนายุคปัจจุบันนี่
ครับ
บ่มี
ครับ
บ่มีในจากการเจริญพุทธมนต์บ่มีใน
อืม
ไอ้มนต์พิธีต่างๆบ่มี
ครับ
บ่มีเพราะฉะนั้นมันสิเป็นเฉพาะ ถ้าเป็นเฉพาะเราสิเข้าใจเฉพาะของเรา
อืม โอ้คือเข้าใจด้วยจิตล้วนๆอย่างเดียวเลย
แม่น แม่นเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเราแม่นบ่
แล้วที่พระอาจารย์เข้าใจอย่างสวดมื้อนั้นนี่ได้ความหมายเข้าใจว่าจั่งใดครับ ที่พระคาถาบาลีมคธ
โอ้ย มันเจาะจงไปจั่งซั้นหั้นนี่แหม
ครับ
อืม
เพราะว่ามันบางคนเขาฟังภาษาออกอยู่แต่ว่า
อืม
บ่รู้ความหมายหรือว่าสิ่งที่พระอาจารย์รับรู้มานะครับ
อืมๆ ส่วนมากถ้าทั่วไปถ้ากลุ่มทั่วไปน่ะครูบาอาจารย์เนี่ย สิออกคุ้มครองเป็นหลักนั่นล่ะ
อืม
ออกคุ้มครองออกแคล้วคลาดเป็นหลักเลย แต่ว่าวัตถุมงคล ที่เพิ่นมาส่วนต่างๆนี่สามารถแช่น้ำมนต์ได้หมดเลย
อ๋อ
สามารถแช่น้ำมนต์ได้หมดเลย
ทุกรุ่นที่ออกมาจากพระอาจารย์
แม่น แม่นสิเมตตาก็ช่างแม่นสิเครื่องรางอันใดก็ช่าง
ครับ
สามารถเฮ็ดน้ำมนต์ได้หมดเลย
น้ำมนต์
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แปลก
น้ำมนต์เอาไปทางใดๆก็ได้แม่นบ่ครับเอาไป
แม่นแม่นแม่น
ขับไล่วิญญาณก็ได้ ค้าขายก็ได้
อืม แม่น
คือแล้วแต่อธิษฐานใช้
แม่น
โอ้
เพราะว่าอันนี้ลองมาหมดแล้ว
ครับ
ก็เลยว่าเอ้า เทื่อแรกเราก็แปลกใจว่าอันเรื่องเมตตามหานิยมเรื่องนั้นเรื่องนี้นี่เป็นหยังคือ ออกไปในแนวนั้นนำจั่งซี้นะ
ครับ
ก็ครูบาอาจารย์เพิ่นเมตตาซื่อๆเราว่า
อืม
อืม ถือว่าครูบาอาจารย์เพิ่นเมตตา
เพราะว่าผมก็ว่าแปลกอย่างของพระอาจารย์สวดตั้ง38นาที38นาที
อืม อื
ก็ถือว่าสิครอบคลุมแทบทุกอย่างแหละครับถ้าเป็นบทสวด
ม
ถ้าเป็นสวดพระไตรปิฎกก็45นาทีถึงชั่วโมงหนึ่งก็
อืม
อันนี้ก็น้องๆพระไตรปิฎกพู้นล่ะเอ๊ยๆปาฏิโมกข์น้องๆสวดปาฏิโมกข์พู้นล่ะถ้าพูดถึงระยะเวลา
อืม อืม
แต่ของท่านอาจารย์สวดเนี่ยบ่ได้มีตำราอ่านบ่ได้มีหนังสืออ่านแต่ว่าสามารถสวดรวดเดียวโป๊ะ38นาที
อืม
บ่มีขัดบ่มีสะดุด แต่ถ้าผมมาเปรียบเทียบอย่างบางคนอ่านบทสวดมนต์นี่ อิติปิโสภะคะเนี่ยก็ยังอักขระหรือความสะดุดยังมีอยู่แต่ของอาจารย์นี่ที่ผมมาสังเกตดูนี่มันไหลลื่นปุ๊ดเดียวได้เนี่ย
อืม
แล้วก็ซึ่งเป็นภาษาที่บ่มีในตำรา
อืม
ถ้าผมถามต่อตัวนี้คือมันเป็นแรงครูเพิ่นส่งมาบ่ครับ
มันก็ขึ้นมาเองนะ
โอ้เนี่ยแหละครับ
เออนี่แหละถ้าผู้บ่ได้หรือผู้บ่เป็นมันก็ยากที่อธิบายอีกนะ
ครับ
มันขึ้นมาจังได๋ก็สวดจังซั่นล่ะ
นั่นแหละมันอัศจรรย์ไอ้แปลกใจที่ว่าท่านพระอาจารย์สวดรวดเดียว38นาทีนี่บ่ติดขัดจักหน่อย
อืม
ถ้าอ่านหนังสือนี่ก็ยังมีติดมีขัดยังมีข้อแข่งมีนู่นมีนี่อยู่ แต่อันนี้ของผมมาสังเกตพระอาจารย์38นาทีสวดภาษามคธโบราณนี่บ่มีสะดุดจักวรรคจักตอนก็ว่าได้ เหมือนกับว่ามันอัดเทปไว้อะบ่ได้สวดบ่ได้ท่องเหมือนกับอัดเทปที่ถูกต้องไว้แล้วมาเปิดให้ฟังมันก็เลยเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่อัศจรรย์สำหรับคนที่ได้ฟังอยู่
มันเป็นของเฉพาะเนาะ
ครับ
เออเป็นของเฉพาะไผมันน่ะ
อืม
แต่ผู้เพิ่นได้เพิ่นก็บ่เป็นเรื่องแปลกอีหยังอะนะ
แม่นครับสำหรับคนบ่ได้ก็เหมือนคนพูดภาษาอังกฤษได้
อืม
ไอ้คนหนึ่งพูดภาษาอังกฤษบ่ได้ก็มันก็แปลกสำหรับคนที่พูดภาษาอังกฤษบ่ได้ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพอะครับ
อืม
แต่ของพระอาจารย์ถือว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกสำหรับคนที่อาจจะบ่เคยได้ยินบทนี้แน่นอนบ่เคยมีแทบสิบ่มีในประเทศไทยก็ว่าได้ แต่ว่าอาจจะมีครูบาอาจารย์บางท่านสวดได้แต่อาจก็สิบ่เป็นที่รู้จัก
อืม
เพราะว่าบ่มีการได้เผยแพร่ออกไป
เรื่องหมู่นี้มันเรื่องบ่ฮู้บ่เห็นเฮายังมีอีกหลาย
อืม
โลกใบนี้
ครับ
อ่ะ